นู่น นี่นะพี่ๆ เพื่อนของ นางนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี PFC ทุกท่านเลยนะครับก็ผมมอสพาชมป่าชมเขานะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมายังตะเคียนนะครับมาหานางตะเคียนนะพี่ ก็วันนี้เนี่ยแบบ ผมเนี่ยอยากจะเจอกับเพื่อนของนางครับ ก็เมื่อวานเนี่ยผมได้บอกนางไว้นะ แบบว่าผมเนี่ยอยากจะเจอเพื่อนนางนะครับ นะ ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนนางเนี่ยจะว่างออกมาให้ผมเจอหรือเปล่านะครับพี่ๆ นะ ตอนนี้เนี่ยผมมาแบบ ช่วงเวลาเดิมเลยนะ ก็ไม่รู้ว่านางเนี่ยจะออกมาให้ผมหรือเปล่านะครับ เราต้องมาลุ้นกันนะครับพี่ๆ นะ ตอนนี้เนี่ยแดดร้อนมากเลยนะครับผม กว่าผมจะมาถึงนี่ก็ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเลยนะพี่ ก็โอเคนะครับ เราก็มาถึงปากทางเข้าไปแล้วนะพี่เดี๋ยวเราเนี่ยรีบเดินทางลงไปเลยดีกว่าครับผม นะก่อนจะไปรับชมคลิปตัวนี้เนี่ยผมต้องขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามให้ผมด้วยนะครับโอเคผมไปเราเนี่ยไปรับชมกันเลยครับผม นี่นะพี่ บรรยากาศดีมากเลยนะ ก็มีลมมาตลอดเลยนะครับ นะ ผมเนี่ยได้บอกกับนางไว้นะ ว่าผมเนี่ยแบบอยากจะเจอเพื่อนนางนะครับ จำปีจำปานะพี่ ก็อีกชื่อหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับ ก็ จำปีเนี่ยอาจจะเป็นนางนะ แต่ว่าจำปาเนี่ยอาจจะเป็นเพื่อนนางหรือเปล่านะครับ สองชื่อนี้เนี่ยผมแบบ จำไม่ได้นะพี่ ไม่รู้ว่าเป็นคนไหนนะครับ เพราะผมเนี่ยยังไม่เจอหน้าเพื่อนของ นางด้วยนะครับผมของท่านด้วยนะ นี่ บรรยากาศรอบๆนะครับผม แดดนี่ต้องบอกเลย แบบแรงมากเลยนะครับ ลมมาตลอดนะพี่ นี่ นี่นะ เราก็มาถึงแล้วนะครับ เหมือนจะมีคนเอา น้ำแดง มาถวายท่านนะครับ เขามีปัก ธูปด้วยนะพี่ ธูปเทียนนะครับ แล้วก็ส้มโอนะ น้ำแดงกับส้มโอมาถวาย ท่านนะ โอเคนะพี่ผมมาทุกรอบเนี่ยเราต้องมา กราบไหว้ท่านทุกรอบเลยนะครับผม เพื่อที่เหมือนแบบจะได้ให้ท่านเนี่ยรู้นะว่าเราเนี่ยมานะครับพี่ แต่กล้องสั่นกล้องดิ้นเนี่ยต้องขออภัยนะครับผม นี่เลยนะครับผม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยไปกราบไหว้ท่านเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ย ท่านจะออกมาให้ผมหรือเปล่านะ ว่า ตอนนี้เนี่ยผมก็ยังใส่ในข้อมือผมตลอดเลยนะพี่ มาไหนมาไหนเนี่ยผมก็จะใส่แต่สร้อยข้อมือนี้นะครับ ก็นี่ครับ แต่ว่ามีเสียงนกร้องเสียงไก่ร้องด้วยนะพี่ ผมว่าผมเนี่ยจะขออนุญาตแบบ นั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งนะครับ นะ ก็นั่งสมาธิทำจิต นะครับ พอแบบลมเนี่ยก็มาตลอดนะพี่บรรยากาศเนี่ยดีนะครับผม ผมอยากจะนั่งสมาธิทำจิต ให้สงบนะครับ โอเคนะพี่เดี๋ยวทางนั้นเนี่ยผมจะ ขออนุญาตไปนั่งสมาธิก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็จะ นั่งรอท่านนะครับ นะ ผมคาดว่า ไม่นานเนี่ยท่านก็คงจะออกมานะครับผม นะพี่ โอเค เดี๋ยวเราเนี่ยจะมา นั่งรอท่านกันเลยนะครับผม ก็ตอนนี้เนี่ยผม รอนาน ก็นานแล้วนะครับ บรรยากาศเนี่ยดีมากเลยนะ ก็ไม่ร้อนนะครับ ไม่รู้ว่า ท่านเนี่ยจะออกมาให้ผมอีกหรือเปล่านะพี่ เฮ้ย พี่ FC พี่เจอไหม นู่นนู่นนู่น พี่ นี่นะครับ นี่นะพี่ เพื่อนของ นางนะครับ ท่านครับ นี่ใช่เพื่อนของท่านไหมครับ โอเคเดี๋ยว ผมขออนุญาตตั้งกล้องกันนะ เดี๋ยวนั่งตรงนั้น ก่อนก็ได้นะครับ หนึ่งนะพี่ FC โอ้ นี่นะท่าน แบบ พาเพื่อนของท่านเนี่ยออกมาให้ผมรู้จักเลยนะ หนึ่งนะพี่ เหมือนกล้องมันจะเอียงนะครับ โอเคนะพี่ ไป เดี๋ยวไปกราบไหว้ ท่านเลยนะครับผม นะครับ นี่เนี่ยท่านพาเพื่อนของท่านเนี่ยมาทำความรู้จักกับผมแล้วใช่ไหมครับ แล้วนี่ชื่ออะไรครับ
นางจำปี
จำปีใช่ไหมครับส่วนท่านก็ชื่อจำปาใช่ไหม
ใช่ เข้ามาทำอะไรอีก
ก็ผมเนี่ยมาหาเพื่อนท่านครับอยากจะมาทำความรู้จักด้วย
จำปีไม่คุยกับเราใช่ไหม ไม่ใช่ไหม
มาเที่ยวหาครับ
จำปีไม่เอานะ
ท่าน
เขามาดี เขามาดีนะ นี่ใช่ไหม ใช่
พี่
เขามาดีไงเขามาดี เขามาดีนะคะเขาไม่ได้ทำอะไรหรอกเขามาดีนะ เป็นยังไงไหม
เหมือน
ก็ไม่ต้องกลัวนะ
ครับท่าน
จริงๆแล้วท่านจำปีเป็นคนใจดี
อืม เหมือนท่านจำปีเนี่ยจะ แบบเหมือนโกรธนะเพราะว่าผมก็เข้าใจนะเพราะว่าไม่เคยเจอผมนะพี่ๆนะ ก็เจอผมเนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับ ผมนี่ตกใจเลยนะ
เจ้าเข้ามาคุยได้นะ
ครับท่าน
จำปีไม่ทำอะไรเจ้าแล้ว
ครับ
อยากได้หวยไหม
ห่วยแล้วครับ โอเค แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหวยมันจะออกแล้วนะครับ
ไม่ต้องมาแล้วนะ
ฮะ
ไม่ต้องมาแล้วนะเดี๋ยวจะหักคอ จะหักคอ
แล้วทำไมนี่
จำปีอย่าทำมนุษย์แบบนั้นนะ
ไปด้วย
อย่าทำมนุษย์แบบนั้นนะ มนุษย์โลภมาก แต่ก็จริง
อืม
เขาคงมาขอเป็นครั้งสุดท้ายแหละ
แล้วเพื่อนของท่านอีกคนหนึ่งอะครับ
เขาอยู่ข้างใน
อืมไม่ว่างออกมาใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ใช่แล้ว
อืม วันนี้ท่านสองคนเนี่ย ได้ทานอะไรมาอย่างครับ
ทำแล้ว
อืมทานพวกผลไม้ที่คนนำมาถวายใช่ไหม
ใช่
อืม ก็ท่านจำปีครับ ผมเนี่ยมาดีนะครับ ผมแค่แบบ อยากจะมายังไงอะ นำของมาถวายนะครับผมไม่ได้มี
มารู้จักใช่ไหม
ใช่ ครับ ผมไม่ได้มีเจตนาที่จะมาลบหลู่ท่านนะครับ
เจ้า
ครับ
เคยเข้ามาในเมืองแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เมื่อวานเนี่ยผมเข้าไปแล้วครับ
เป็นไงบ้างในเมืองของข้าสวยไหม
สวยครับสวยมากเลยครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยเดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมขอเข้าไปอีกได้ไหมครับ จะพาเพื่อนผมเข้าไปด้วย
ได้ถ้ามาดี
ครับ
แต่พวกนางไหลโจร
โอ้ ใช่ครับ
ของตนอาจจะอยู่นะ
ครับท่าน
ระวังตัวดีๆด้วยล่ะ
ครับท่านไม่สา
ไม่อยู่เถอะ
ก็
ฉันจะมาจากไหนอีกอ่ะ มาจากอีกอ่ะ
กินเข้าไป
จำปี เจ้าจะทำอะไร
ท่าน
จำปี
เราต้องกลับแล้ว
ท่านต้องกลับแล้วเหรอครับ
ไม่นาน
ได้เชิญนี้เชิญเลยครับ โอ้โหที่ไม่ทราบเถอะ
จะมาทางไหน จะที่นี่ไม่เคยคิดว่านะ
ท่านสบายดีไหมครับ
เรียกนาง เรียกนางสิ
ฮะ
เรียกนาง
นาง
เรียกนางถูกต้อง
เรียกนางใช่ไหมครับ
ใช่ ฉันเป็นนาง
ครับ นาง
นางจำปี
นางจำปีนางจำปาใช่ไหมครับ แล้วเพื่อนของนางอีกคนนึงชื่ออะไรอีกคนหนึ่ง
ชื่อชบาค่ะ
ชบาใช่ไหมครับ
อย่าเข้ามานะ
ท่านจะไปไหนครับ ท่านเป็นนางไปไหนอ่ะ
นาง ไปดูหวย
ไปดูหวยใช่ไหม แล้ววันนี้เนี่ยวันหวยออกด้วยแต่ว่า วันนี้เนี่ยก็เที่ยงแล้วไม่รู้ว่ามันจะอันนี้หรือเปล่านะ
ลองไปคุยดู
แป๊บนึงนะท่าน ดีๆครับ พี่ครับ ก็ไม่รู้ว่า แบบ นี่ เพื่อนนางมาแล้วนะครับผม แต่เดี๋ยวผมเนี่ยเข้าไปนั่งพูดคุยกับนางต่อนะ ทีนี้ท่านจะเอามาทำอะไรครับ
ทานผลไม้ด้วยกันก่อนสิ
ไม่ทานครับ
น้องๆทั้งหลายทานแล้วทานได้
ท่านจะทานก็ทานเลยนะครับผมไม่ห่วงครับ
นำกลับบ้านสิ
ครับท่าน ไม่ได้ ไม่คุยเยอะ ไม่ใช่
ที่ที่จะได้นะ เราไปที่ที่จะได้
เหรอ ครับได้ไหม
เดี๋ยวไม่ใช่
อืม
ไม่ใช่
อันนี้ท่านให้ผมมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือผมทานได้แล้วใช่ไหม
ทานเนี่ยคือชะตาตัวเอง
อืม
ใช่ไม่เป็นไรนะฉันไม่เป็นให้
อ๋อท่านเป็นคนให้ผมมาใช่ไหม
ให้กับนางจำปามา
อืมอ๋อก็คือท่านเนี่ยฝาก นางจำปามาให้ผมใช่ไหม
ใช่ข้าถูกชะตากับเด็กคนนี้
อืม
น่าเอ็นดู
อืม แล้วสร้อยกำไลเนี่ยสวยมากเลยนะท่าน
ไม่ต้องคิดอะไรนะ
ครับ
อีกคนหนึ่งมาข้าไม่ถูกชะตาเลยชอบมาลบหลู่ข้า
ใครอะนาง
ข้าพูดไม่ได้หรอก
อืม แล้วบอกลักษณะได้ไหม อืม นางใจเย็นก่อนนะครับ
นั่งสมาธินะ
หา
นั่งสมาธิด้วยกันนะ
เดี๋ยวพี่จะนั่งสมาธิ
มีนั่งไหนก็เลย
มีนางหลายต้นเลยล่ะครับ แล้วผมไม่เจอเลยอ่ะนาง
โอเค
อืม
ขอนั่งได้นะนั่งสมาธิ
ครับเดี๋ยวผมนั่งด้วยก็ได้ครับ
ของมันนี่โลภมากนะ
ใช่ครับ บางคนนี่ก็ดี บางคนก็ไม่ดีครับ
อืม
บางคนก็โลภมาก บางคนก็ขี้ขโมย บางคนก็ดีครับ
ต้องกลับเอง
ใช่ครับท่าน มา
ฉันต้องกลับแล้วนะ
ครับ ไม่แบบนี้เลย ครับท่านไม่ใช่ท่าน พี่ครับ นางเนี่ยกลับเข้าไปแล้วนะครับ ก็โอเคนะพี่ ครับผมเนี่ยได้รู้จักกับเพื่อนของนางนะ ชื่อว่าจำปีนะครับ นะ ก็โอเคนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะกลับบ้านนะครับ นะเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปเลยนะ พี่ FC ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับผม พี่ท่านใดที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมต้องขอ1ไลค์1แชร์1ตามให้ผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ ไปครับผม ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อน สวัสดีครับ